สวัสดีจ้า PuNa ชาแนล พบพ้อกับพี่น้องคือเก่าจ้ามื้อนี้กะอยู่ป่าเห็ดผึ่งคือเก่าจ้า ก่อนสิไปชมคลิปเก็บเห็ดผึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า
เออมีแน่นอนมื้ออื่นมันมาโลด กลัวไม่ได้อ่ะเว้ย
นี่จ้ะพี่น้อง ดอกเห็ดผึ่ง โอ้ย นี่จ้ะดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะยามนี่มันออกมาใหม่ นี่จ้าพี่น้องดอกเห็ด ดอกเห็ดก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ ออกใหม่ นี่จ้ะดอกเห็ด เห็ดออกบ่หลายจ้ะรอบนี้ ก็ออกใหม่ก็ออกบ่หลาย บ่เป็นพื้นเป็นพื้นไปบ่ออกไปเป็นนานนาน ออกไปหม้องละดอกสองดอก นี่จ้าพี่น้องดอกเห็ด มันยังบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็ดมันออกใหม่ ดอกเห็ด
ว่านบ่ได้จักดอกติมากล้าตะไคร้ติ
อืม
ใหญ่
เห็ดออกบ่หลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ฮะ
บ่ได้เห็ดเลย ดอกมีแต่ดอกน้อยๆ คนก็บ่ค่อยมีมื้อนี้
ฮะ
หมานอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้เห็ดคือหายากแท้ เห็ดคืออึดแท้มื้อนี้ โอ้ยเพิ่นเอาแล้วฮ้อยเพิ่นเอาแล้วนี่ มาบ่ทันเพิ่นซ้ำ เพิ่นเก็บไปก่อนแล้วจ้ะ เอ้ย ดอกเห็ดคือสมาน้อยแท้พี่น้องเอ้ย นี่จ้าดอกเห็ด หาก็ออกใหม่ สองดอกสามดอกอุ้มนี่ นี่จ้า ดอกเห็ดก็ได้ ต้อยอ้อยอยู่ ได้สามดอกน้อย อืม ดอกเห็ดบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะป่าเนี่ย เหลือเพิ่นนี่ มีแต่รุ่นนี้ แกงแซ่บปานหยังจ้ะ ดอกซ้ำนี้ บ่ต้องผ่าเลย ตัดตีนแล้วก็แกงได้เลย ไปเบิ่งเห็ดนำเพิ่นกันเด้อจ้า ป๊าดพี่น้องดอกเห็ด เห็นไหมว่าจ้านี่ คนบ่เห็นจ้ะดอกนี่ ป๊าด โอ้ยงามเป็นงามจ้ะพี่น้อง นี่ดอกเห็ด นี่จ้ะพี่น้องดอกเห็ด บ่ใหญ่ปานใดจ้ะยามนี้ นี่จ้ะพี่น้องดอกเห็ด ตออยู่จ้ะพี่น้อง ดอกมัน บ่อยากมานปานใดมื้อนี้เห็ดออกบ่หลายจ้ะ นี่เหลือตาเพิ่นสองสามดอก นี่จ้ะ
ขนาดเฮาย่างมารอบหนึ่งแล้วได้ปุ๋ยเฮามันก็ยังมีอยู่
ใครสิเห็นเห็ดทุกดอกเลยนี่
มันแล้วแต่อุ่มคนหามันก็มี
เออ นี่พี่น้องเหลือตาเพิ่น หนึ่งดอก ดอกไม่ใหญ่ค่ะ ดอกนิดเดียว พอดีแกง เบิดละเฮ็ดรอบนี้ รอฝนหน้า ถ้าน้ำบ่ท่วมก่อน
มันก็ว่ามันสิอยู่กับทางคนของ
เออไผสิย่างหาเห็ดทุกอุ่มได้เดี๋ยวนี้ ไผสิเห็นทุกดอกว้าว หาเว้าหลาย มันก็ต้องเหลือบตาบ้างเป็นธรรมดา
ใหญ่พอดีก็ได้
เฮ้ยมันเหลือตาเพิ่นนี่นะ ดอกเห็ดเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยดอกเห็ดก็ได้แต่ละมื้อหากออกไม้สองสามมื้อก็สิซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เป็นดอกเดียวเคลียร์บาดนี่
<laughs> เห็นดอกเดียวเคลียร์เบิดป่าเคลียร์เบิดอุ่มคือคืออันผู้เฒ่าหั้นนะ
เที่ยวเบิดป่า
เห็นเห็ดดอกเดียวเคลียร์เบิดอุ่ม
เที่ยวทั้งป่าไปเลย
ใครที่ไปเห็นรถผู้ดอกเนาะเห็ด
อืม ไอ้ต้อมลำในเด้อวางอันทางลงค่ะ
นี่จ้า ดอกเห็ดจ้า ดอกเดียวคอเลาะ บ่มีหมู่มีพวกเลยจ้ะ เบิดละ นี่จ้า ดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง เหลืองอ้อยห้อย โอ้ยก็เห็ดแท้พี่น้องดอก ตายถึงนี่บ่ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกนึง อยู่นี่เองรีคนอยู่ ดอกบ่ใหญ่ดอกจ้ะดอกกำลังพอดี นี่จ้ะดอกนึง เมื่อเช้านี้มาบ่เห็นจักดอกอุ่มนี่ มาตอนบ่าย ได้ตั้งสามสี่ดอกนี่จ้าดอกเห็ดใหญ่เร็วขนาด เมื่อเช้านี้ยังบ่พ้นได้มาบ่ายพ้นแล้วจ้ะนี่ นี่จ้าพี่น้อง มามาเมื่อเช้านี้บ่เห็นจักดอกจ้า มาตอนบ่ายพ้นแล้วโอ้ยคอหักซ้ำ นี่ โอ้ยเสียดายเด้อพี่น้องคอหักซ้ำ นี่จ้าดอกเห็ด จ้าก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ที่แรกก็ว่าบ่หมานก็หมานคือเก่าจ้ามื้อนี้นี่จ้าเฮ็ดเฮาได้หลายเติบอยู่จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อจ้าสวัสดีจ้า